สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 22 แล้วนะครับ ปกติต้องเหลืออีก 8 วัน แต่ในระบบของ CLD เหลืออยู่ 7 วันเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องมาทำให้ครบ 20,000 ตามที่ เราหรือพี่หมออยากจะตั้งเป้าไว้นะครับ แต่วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องการเวนคืนเงินสมทบชราภาพคืออะไรนะครับ เป็นข้อ 2 นะครับในทั้งหมด 3 ข้อนะครับ ก็คือว่าเรามีเรื่องของการขอเลือกนะครับ ว่าเมื่อเรา เกษียณแล้วเราเลือกเป็นบำเหน็จหรือบำนาญได้ อันนี้เป็นสิทธิขั้นพื้นฐานเลยครับ ที่คนเราควรจะมีสิทธิ์เลือกทางเดินชีวิตของตัวเอง โดยเฉพาะมันเป็นเงินของเรา เงินของนายจ้าง แล้วก็โบนัสจากเจ้านายนะครับ แต่นี้สำหรับคนที่ออกจากงานนะครับ เกินอายุ 35 นะครับ หลายคนเลยออกมา 5 ปี 6 ปี 7 ปี เงินก็ยังค้างอยู่ในระบบนะครับ ไม่รู้ว่าเหตุใดพระราชบัญญัติจึงเก็บเงินเอาไว้ เหมือนห่วงเงินมากๆ เพราะงั้นเนี่ยเราต้องแก้นะครับ เงินชราภาพเนี่ยมันเป็นของผู้ประกันตน โดยสิทธิ์แล้วนะครับ เพราะงั้นถ้าเขาออกไปแล้วเขาไม่กลับเข้าไปใช้สิทธิประโยชน์ 7 ประการใด ๆ แล้ว ควรจะให้โอกาสเขานำเงินตรงนี้ออกไปใช้ประโยชน์ ไม่ทราบว่าจะเก็บของเขาไว้ทำไมนะครับ เพราะงั้นในข้อ 2 ก็คือการเวนคืนนะครับ พี่หมอใช้คำว่าการเวนคืน เวนก็คือเหมือนกับการเรียกคืนนี่แหละครับ เพราะว่าเรามีสิทธิ์เรียก เพราะว่ามันคือสิทธิ์ของเราโดยชอบธรรมนะครับ จึงจะให้ใช้คำว่าเวนคืนนะครับ จะตัดคำว่าขอออกให้หมดเลยทุก ๆ ข้อ เพราะว่าขอมันเหมือนเราเป็นเบี้ย เหมือนเราเป็นล่างเขานะครับ เราไปขอเขานะครับ ข้อแรกก็คือเรามีสิทธิในการเลือกชีวิตของเรา ข้อ 2 ก็คือเราสามารถมีสิทธิ์ในการเวนคืนเงินสมทบของเรา เพราะเงินสมทบของเรามันแบ่งออกเป็นหลาย ๆ ส่วนนะครับ โดยเฉพาะส่วนที่ไม่ใช่เบี้ยหัวแตกนะครับ เบี้ยหัวแตกคืออะไร ก็คือสิทธิประโยชน์พวกเจ็บป่วย นะครับ เรื่องของทุพพลภาพนะครับ พวกนี้ถ้าเราไม่ได้ใช้ <laughs> เราไม่อยากป่วย เราไม่อยากทุพพลภาพ เราก็เหมือนซื้อประกันเป็นการกระจายความเสี่ยงออกไปฮะ เพราะงั้นน่ะ ในวันนี้ก็จะพูดในคลิปนี้นะครับ ก็จะพูดถึงเรื่องของตัวการเวนคืน หลักของมันก็คือมันเป็นเงินของผู้ประกันตน ผู้ประกันตนไม่ได้กลับเข้าไปแล้วนะครับ มีเพื่อนๆหลายคนนะครับ อายุเยอะๆแล้วอย่างเช่นพานลำเลียงนะครับ อย่างเช่นพี่จิมนะครับ พี่ทิพย์ หรือแม้กระทั่งแจ็คนะครับ หลายๆคนแล้วครับ ที่อายุเกิน 35 แล้ว จะกลับเข้าไปทำงานในระบบก็ไม่ได้ จะเอาเงินไปส่งมาตรา 39 ก็ไม่มีนะครับบางคน เพราะงั้นเนี่ยเงินตรงนี้ควรจะให้เขาเวนคืนเป็นสิทธิ์อันชอบธรรมนะครับ แล้วก็มีข้อสุดท้ายข้ออีกข้อหนึ่งนะคือการยืม มีคนพูดถึงเรื่องการยืมมากว่าทำไมถึงต้องยืมเงินของเราเอง มันเหมือนหลักของการประกันชีวิตนะครับ คุณยังอยากได้สิทธิ์ ยังอยากได้สัญญาว่า เอ้ย ยังอยากได้เรื่องของ ตัว สิทธิประโยชน์เมื่ออย่างเช่นเมื่อเกษียณอยากได้เงินบำนาญเพราะงั้นคุณอย่าไปขอคืนฮะคุณแค่ไปยืมเงินยืมเงินก็เป็นอีกสัญญาหนึ่งแยกออกมานะครับ แต่ว่ายืมเงินบนฐานของตัว เงินชราภาพที่มีอยู่นะครับแล้วก็คิดดอกเบี้ยไปพี่หมอแนะนำเลยครับวิธีหลีกเลี่ยงไม่ให้คนมายืมเยอะคุณต้องคิดแบบ เป็นเรื่องของผลประโยชน์ผลกำไรนะครับ เราฝากเงินกับเขาขอไปลงทุนเขาจ่ายเรา 2% 3% นะครับเพราะงั้นเราไปยืมเขาเขาก็คิดดอกเบี้ยกับเราเหมือนเขาไปลงทุนนะครับซึ่งลงทุนเนี่ยพี่หมอเชื่อว่าประกันสังคมอย่างมากอย่างเก่งก็ได้ 4-6% นะครับเพราะงั้นเนี่ยเขามาลงทุนกับผู้ประกันตนเซเหมือนพวกประกันชีวิตเขาคิดดอกเบี้ยประมาณ 6-8% เนี่ย แล้วเงินก็เป็นเงินผู้ประกันตนเพราะงั้นความเสี่ยงคุณไม่มีเลยเพราะงั้นก็เลยเรื่องของการขอยืมนะครับแต่ว่าเดี๋ยวรายละเอียด ในเรื่องของการ ขอเลือกกับขอยืมเดี๋ยวจะทำอีกคลิปหนึ่งต่างหากนะครับวันนี้สรุปในคลิปอันนี้เนี่ยก็จะพูดถึงเรื่องของการเวนคืนเป็นสิทธิ์อันชอบธรรมนะครับสำหรับผู้ประกันตน ที่ออกมาจากระบบแล้ว ไม่ต้องการ กลับเข้าไปในระบบไม่ได้ใช้สิทธิ์ทั้ง6ประการหรือ7ประการนะครับ ตามประกันสังคม ประกันสังคมควรจะให้สิทธิ์เขาในการเวนคืนเพราะเขาไม่อยากฝากเงินมาให้คุณลงทุนนะครับหรือบางคนอาจจะ เกิน15ปี180งวดเขาอยากได้บำนาญเขาก็ไม่เวนคืนฮะสำหรับคนที่อยากได้บำนาญก็ไม่ต้องเวนนะครับสำหรับคนที่ได้บำเหน็จพี่หมอคิดว่าควรจะให้เขาเวนคืนหรือบางคนที่ได้บำนาญแต่ก็ไม่อยากได้บำนาญแบบพี่หมอก็ควรจะให้สิทธิ์พี่หมอนะครับไปเก็บเงินพี่หมอหรือสมาชิกผู้ประกันตนไว้ทำไมนะครับก็หวังว่าคนที่มาดูคลิปนี้แล้วจะเข้าใจเรื่องของสิทธิ ในการแก้ไขพรบประกันสังคมในเรื่องของการเวนคืนเงินของผู้ประกันตนในส่วนของเงินชราภาพนะครับเพราะว่า เงินที่เราจ่ายเนี่ยมันไม่ได้จ่ายเฉพาะเงินชราภาพอย่างเดียวมีจ่ายหลายส่วนละเพราะงั้นน่ะในส่วนที่เป็นเบี้ยหัวแตกนะครับ ไอ้ 2% นั่นน่ะ ก็ยกให้ประกันสังคมไปส่วน 3% คืนมาเถอะครับ ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ